สวัสดีนะครับสำหรับวันหยุดวันอาทิตย์นี้นะครับ ซึ่งผมก็มีภารกิจก็คือการทำเล้าไก่นะครับ แต่ตอนนี้อุปกรณ์เล้าไก่เราไม่เพียงพอบางอย่างนะครับ นั่นก็คือ โครงหลังคาที่ผมต้องการทำตาข่าย เพื่อไม่ให้เหยี่ยวมากินลูกไก่ขณะที่มันออก ยังเป็นตัวเล็กอยู่นะครับ ผมก็เลยนี่ครับ ไม้ไผ่เลยครับ ที่จะไปเสริม ส่วนของหลังคาที่เป็นตาข่ายนะครับผมจะใช้ไม้ไผ่ที่อยู่ในไร่นะครับ แนะนำนะครับ ไม้ไผ่นะครับมีประโยชน์มากนะครับ สารพัดเลยนะครับ ถ้าใครพอมีพื้นที่ในไร่นะครับ ก็ควรปลูกติดไว้มั่งนะครับ ใช้ประโยชน์ได้นะครับ ถึงไม้ไผ่เนี่ย ผมก็จะเลือกลำที่ใช้งานได้นะครับ ก็คือค่อนข้างจะแข็งแรงนี่ครับ ตัดลงมาแล้วนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมก็ต้อง ทำการตกแต่ง ให้มัน ใช้งานง่ายอีกหน่อยนะครับ ครับ นี่ครับกอไผ่ที่อยู่ใกล้บ้านผมได้ใช้ประโยชน์นะครับ ซึ่งในไร่จริงๆท้ายไร่ผมปลูกก็มีไผ่พันธุ์อื่นชนิดอื่นๆอีกนะครับมีทั้งไผ่หวานไผ่สร้างมนนะครับ ก็เอามาปลูกไว้เพื่อทั้ง ทานหน่อและก็ใช้ลำ นะครับ โอเคครับผม ยังไงก็เป็นไม้ที่มีประโยชน์สารพัดนะครับ ใครมีพื้นที่แนะนำเลยนะครับว่าให้ปลูกติดไว้มั่งนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่น่าจะเป็นไผ่รวกนะครับ ไผ่รวกนะครับหน่อก็ทานอร่อยนะครับ อันนี้ซื้อที่มานะครับเขาก็ อยู่ในพื้นที่ดั้งเดิม ผมก็เก็บไว้นะครับ อยู่เคียงคู่กับต้น สะเดานะครับ แต่เป็นสะเดาขมนะครับ แต่ก็เราใช้ร่มเงามัน พึ่งพาพึ่งอาศัยกันไปครับแบบธรรมชาตินะครับ สำหรับไร่อภิรัชวันนี้ขอทำภารกิจเล้าไก่ให้ เสร็จสิ้นนะครับครับผมสวัสดีครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับ